อ่ะฮัลโหลสวัสดีน้องๆวันนี้ก็อยู่พี่ KingONE9 กันอีกแล้วนะจ๊ะ ก็สำหรับ challenge ในวันนี้นะผมนั่นก็คือการที่เรานะจะใช้ได้แค่พิกแอค นะครับผมในการจบเกมนี้นั่นเองนะจ๊ะ แล้วก็เรามาเกิดที่ biome jungle นะจ๊ะน้องชายเฮ้ยดูนะน้อง เดี๋ยวพี่จะปากลัวให้ดู โอ้ นี่ไง ทำขวานกันนะตอนนี้เราจะใช้ก่อนนะเราก็ต้องตัดพิกแอค นะ ไป นี้ก็โดนดิโอเคเอาไม้ไผ่ไปด้วย ไปครับลงดินเลยหาหินครับ ก็อย่างที่บอกไปนะผมว่าเราอยู่ในกันในโหมด hardcore นะจ๊ะน้องชาย ก็ไม่รู้ว่าจะเพิ่มความยากหรือเพิ่มความง่ายเหมือนกันนะ โอเคไปครับวาง ใช้ยากไปนะคือขอความง่ายนะครับ แบบผมใช้แบบยากง่ายกว่าครับน้อง นี่โดนเล่นดิโดนเล่นดิโอเคก็เป้าหมายที่นี้ก็คือทำให้ก่อนนะครับ โอ้โหมัน craft อะไรไม่ได้ด้วยจะ craft stick มาทำไมครับเนี่ย เศร้าเหมือนกันนะ ไปครับ ก่อนอื่นเลยนะเราต้องหาอาหารกันนะครับผม อุ้ยแตงโม แตงโมแตงโมแตงโมลูกโตหวาน หวานน้องหวาน ไปครับไปครับโอ้ขวานก็ซื้อไม่ขวานก็คราฟไม่ได้นะซื้อแล้วไปครับไปครับ มีอะไรหรือเปล่า อ้าวเจออีกแล้วแตงโมแตงโมแตงโม ลูกโตๆหวานๆโดนโดนโดนเลยโดนนี่อะไรโอเค พอจะไปก่อนเขียนผมจะพอใจแล้ว ครับผมไม่มีอะไรไปเดียวเนี่ย อุ้ยครับเฮ้ยอะไรวะต้นไม้ ต้นไม้โอ้โหไม่มีอะไรเนี่ยเฮ้ยเกิดเปล่าอะไรเฮ้ยอ้าวเดี๋ยวไอ้วัวไอ้โคครับไอ้มะพร้าว เอาไปทำเยอะคือโอเคเลยก่อนเนี่ยไม่มีต้นไผ่เนี่ยอะไรเนี่ยเราเล่นอะไรกันโอ้โหกล้าเลยเดี๋ยวมัน ไม่มีเลยอะไรเนี่ย มีอะไรเลยไปครับโอ้โหเฮ้ยไปแล้วเนาะโอ้โหต้องแทนชีวิตแบบเขาทำอะไรทำนี้ก่อนเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวทำอะไรเนี่ยโอ้ไปแล้วอะไรเนี่ยต้องไปทำอะไรครับไปอ้าวเดี๋ยวโดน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 ร้อยเดี๋ยวเราใช้ โอ้ยไม่มีอะไรหรอกเฮ้ย ไม่มีอะไรเลยมีทั่วเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวมาแล้วใช่ไป วิ่งกันเลยโอ้โหไปโอ้ครับโอ้โหเราใช้ก่อนเนี่ย ไม่ไหวครับโอ้โหไม่อยู่ในป่าไผ่ ตายแน่ จะมีอะไรไปแบบนี้เอ้ยโอ้โหคนมันดูดีเนาะ ไม่มีอะไรเลยครับโอเคครับใช่ ไป ไปร้อย ลง โอ้ยถ่านกูมาก้อนเดียว โอ้ ไม่โดนหรอกนี่ไงนี่ไงโดนไปดิโดนไปดิโดนไปดิโอ้ยเองเยอะเกินไปแล้วน้อง อย่า อ้าวเองสู้แค่ pickaxe ของพี่ไหวอะน้องนี่ไง นี่ไง ไอ้ซอมบี้นี่มันก็เฮ้ยมึงตีไกลยังอ่ะ อ้าวอย่างงี้ก็โดนดิโดน โดนดิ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 โอ้ย pickaxe พัง pickaxe พังอย่าตายอย่าตายอย่าตาย เย้ เรียบร้อยหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ pickaxe พังแล้วครับน้องชาย เดี๋ยวต้อง craft โล่ก่อนนะ ก่อนอื่นเลยเราต้องทำ pickaxe ก่อนนะผมโอเค ไปครับไปครับ อุปกรณ์ในนี้เราใช้ได้แค่ pickaxe ละกันนะสำหรับดาบอะไรพวกนี้นะ ก็อนุโลมให้พี่ใช้โล่เถอะนะ ถ้าไม่ให้พี่ใช้ก็โอ้โห อย่ามีพี่เลยดูกันน้อง ครับถังครับน้องชาย แต่มันไม่มีน้ำให้ตั้งนี่อุ๊ชีวิต โอ้ยอ้าวอยากดี ไม่ได้ แบบว่าเยอะกว่าใช่แล้วขอเบอร์น้องขอเบอร์ขอเบอร์ ไม่เลยแล้วเนี่ยไม่ได้แล้วไปดี โอ้โหไม่ไม่มี ไม่มีทำกูขีดกัน เอาโดนเล่นดิเราไปเจอ แบบ ขอแต่งเลย แบบ ครับโอ้ยสภาพเราที่น้ำก่อนไม่ตายครับไม่ตายแล้วครับไม่พอแล้วพี่นะโอ้โหเอาเดี๋ยวเปิดไม่ขายเปิดได้ มันมีภาพสุดยอด ขอบคุณนะครับ เอาไปหา มา ดูเราจะไปนอนยาวๆกราเวลนะครับไม่ใช่ไฟแช็กน้องชาย โอ้ยไม่ได้ไม่ได้เฮ้ยเราโหดเปล่าไปกันโหดเปล่าโอ้ยเร็วนะ เอาไปไม่ได้ เดี๋ยวเราได้ก่อนนะครับไปก่อนพี่นะครับไม่ได้ครับ ไปนี่มา ไม่ได้ครับเนี่ยก็จะทำไม่ใช่อีกประมาณ5 นาทีนี่ครับ ครับครับเดี๋ยวครับจริงว่า เราเนี่ย เฮ้ย เราไม่ใช่ไม้เผาใช่นะครับ มา ครับตอนสองที่สาม นี่ไงครับเรียบร้อย โอ้ยอย่าอย่าอย่าไปเดี๋ยวขอไปดูกันนะครับเดี๋ยวไปที่นี่เลยครับผมว่าเป็นแบบ jungle นะครับเป็นแบบ bamboo ด้วยนะครับทำให้โอ้โหยากนะเดี๋ยวผมจะยากนะไม่ใช่เพื่อนไม่ได้ ไม่มีประโยชน์เลย มี potion ด้วย potion เหมือนกันนะครับลงได้ ครับที่ไปแล้ว ไปครับไปครับไปบอกว่าน้องชาย ครับครับ อุ้ยทำถึงไหนไม่มีอะไร มี copper เหล็กน้องชาย เหล็กหวานหวานมาเลยโอ้ยไม่มี copper โอ้ทำไมขอเลยนะ ทำไม มาไม่จะกลายเป็นน้องชายแล้วก็เดี๋ยว โอ้ยเดี๋ยวน้องชายผมไม่ดีนะ เดี๋ยวมากันอุ้ยท่ามา อ้าวเดี๋ยวโอ้โหดวงดีเลย มาเลยมาแล้วตาด้วยโอ้โหอย่างนี้มันเจียวน้องชายเราไม่ไปเรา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 ไป เรียบร้อยทำยังไง โอ้ยโซ่กดได้ไหมโอ้กดไม่ได้โอ้ยจะมาแล้ว หวานหวานหวาน อ้าวทำยังไงเนี่ยขอไปได้ไหม นี่ไงมาเลยมาเลยมามาแล้วน้องชายผมไปไปเรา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 ใช่ โอเคมาแล้วมามา อ้าวไอ้เหี้ยไอ้ไอ้อร่อยเลยนะคุณทำทำไม ไม่ได้นะ เอาไปไม่ได้ไม่ลงไปไม่หาประตู อย่าอย่ากูตอนนี้นะไม่ตายนะ อย่าอย่ายังยังอย่า ปรับ โอเคเราต้องเหมือนกันนะเอาไปไม่ได้น้องชาย มีอะไรไหม โอ้ยไม่ได้ติด ตัวทำของชีวิตไปบ้านน้องชาย มาดูได้ได้มามันไม่ได้เนี่ย อย่าอย่าอย่าใจน้องชายเอาไปบ้าน เรียกบ้าน มาเลยครับมาเลย ตันโอ้พอน้องชายเขาขึ้นมาไม่เคยขึ้นเลยเนี่ยไม่อยู่บนนั้นเลยเอาไปนะโอ้โหไม่ได้มี อ่านไม่ได้มีไว้โอเค ขึ้นเลย โอเคแล้วอ้าวอย่างนี้ตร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 งนี้ มาน้องชายการชีวิต เสียงแปลเกินไม่ได้ยินมาเลยนะไปครับ โอ้ทำตามชีวิตเนาะมันน่าเศร้าอะไรแบบนี้ขึ้นมาน้องชาย ทำอะไรวะ ไปครับ ไม่มีอะไรหรอโอ้ยเลยกันนะนี่เร็วเร็วอ่านมาอ่านมาเอาละคุณได้สักครู่ ไปครับกูได้มาเลย ขึ้นมาก่อนเดี๋ยวทำอะไรกันนะ ไปครับขึ้นมา ครับครับเช้าแล้วไม่ต้องมีขึ้นมาอ่านไม่มีชีวิตไม่ได้ไม่มีแก่แล้วเนี่ย อ้าวอาหารมา อาหารมาอาหารมาไม่เผา ไม่มีอะไรหรอกเนี่ยทำจริง โอ้ยบ้าไปน้องเฮ้ยกูแล้ว มีโอเคนะไม่มีโอเคไม่ใช่ไม่ใช่อย่าไปโอเคนะ อย่าไปโอเคอันนี้ที่เหลือน้อง ไม่มีอะไรหรอ โอ้โหไม่ใช่ผม jungle ไปผม bamboo น้องชายเฮ้ยอะไรอ่ะ วิ่งนานวิ่งเข้ามาอะไรเนี่ย ครับเรือ ครับเรือ ไปไป เฮ้ย นี่มันเฮ้ยจังหวะน้องไปเอาไป อะไรไป โอ้ย ใช่เดี๋ยวผมจะเรื่องน้องชายไม่พาเราเฮ้ย โอ้โหไม่มีน้อง ไม่มีเราออกเลย เออชีวิตผมอยู่กับเพื่อนน้องชายคนมาครับ คนมาน้องชาย มา ไม่มีอะไรจริงเหรอผมอยากกิน เฮ้ยเฮ้ยแล้วเฮ้ยยิงสุวรรณจันทร์น้องชายโอเคไอ้จะออกมาน้องชายเดี๋ยวไปละเดี๋ยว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  โอเคเดี๋ยว เดี๋ยวน้องเนี่ยโอเคครับทำอะไรนอนครับ ไปครับลงมาใช่ ก็มาแบบนี้เลย เอาว่างอยู่วิ่งไปเดียว ไม่มือแต่เลย ผมไม่รู้โอ้โหโอ้ยโดน โดนโดน ไม่รู้ว่า เดี๋ยว ไม่มีแล้วเรียนโอ้ย ตุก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 ไม่อยากยอมร้องเยี่ยมมาก ไม่มือแต่เลย ผมก็เลยดูให้เราดีครับเริ่มแย่แล้วใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโคตรเดี๋ยวเดี๋ยว น้องมา ไม่มีเลย มีอะไรที่ไหนเนาะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยสามเนี่ยเอาที่ไหนกันเราใจเนี่ย เอาที่แล้วเราไป อยากได้ใจ เอาอีกหนึ่งเอาไปเอาไปเอาไป เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว ไหนฮะ แย่แล้วครับน้องทางตัน แย่ละแย่ละ แย่ละ โอ้ เอาเป็นว่า ไว้ เริ่มใหม่ครับน้องชาย ก็เราเจอกัน EP หน้าครับน้อง รอเจอเทค2 <laughs> มันไม่มีอะไรเลยแบบโอ้โหว่า ซีนนี้เราเสียเวลามากเกินไปนะครับผม ก็เจอกัน EP หน้าครับน้องชาย